สวัสดีครับ คนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาที่สวนเกษตรเล็กๆ ที่อยู่ในเขตคลองสามวาครับ พื้นที่แห่งนี้นะครับอาจจะเป็นพื้นที่ที่ยังไม่สมบูรณ์พร้อมเหมือนกับอีกหลาย ๆ แห่งนะครับ แต่ว่ามีเรื่องราวของการบุกเบิกลงมือทำที่น่าสนใจไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพบแล้วก็พูดคุยกับคุณพึ่ง น้ำผึ้งใจใหญ่ เจ้าของสวนยายไสว สวนเกษตรอินทรีย์เล็ก ๆ แห่งนี้กันครับ คุณพึ่งสวัสดีครับ
อา สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
วันนี้มาบุกสวนคุณยายไสวนะครับผม
โอ๊ยขอบคุณค่ะ ยินดีต้อนรับเลยค่ะ
ครับ อันนี้กำลังจัดผักนี่เอาไปวางขายที่ไหนครับเนี่ย
ใช่ เดี๋ยวจริง ๆ แล้วเราจัดผักเนี่ยค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปไว้ที่ไสวคาเฟค่ะ อ่า สำหรับลูกค้าที่จะเข้ามานะคะ
อืม
แล้วก็ไป แต่ว่าเราก็มีบางส่วนนะคะที่เราไว้ในสวนเนาะ
ทั้งหมดเป็นผลิตภัณฑ์ผลผลิตจากเกษตรอินทรีย์หมดเลยเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ
โอ้แปลว่า
ค่ะ
ทำกันอยู่ในในครอบครัวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ อืมค่ะ
อืม คุณพึ่งเป็นคนกรุงเทพตั้งแต่กำเนิดเลยไหมครับ
ไม่ค่ะ เพิ่งมีไปเกิดที่ต่างประเทศค่ะ ที่อเมริกา
เกิดที่อเมริกา
ค่ะ
มาทำเกษตรอยู่ที่คลองสามวา
ค่ะ
ทำไมถึงเป็นเรื่องราวนี้ได้ครับ
<chuckles> นั่งเครื่องบินมาลงตรงนี้เลย <laughs> ไม่ค่ะ
<laughs>
ก็คุณยายเนาะ เขาก็บอกว่า "กลับบ้านเถอะ" อะไรอย่างเงี้ย คุณแม่เล่าให้ฟัง อา คุณแม่บอก "กลับก็กลับ" อย่างเงี้ย ก็เลยต้องกลับมาที่นี่ได้สักประมาณสอง
อืม
ขวบ อะไรเงี้ยค่ะ ขวบ สอง ขวบก็กลับมาแล้ว
อ๋อ
ค่ะ กลับมาก็มาอยู่ที่นี่เลย ที่กรุงเทพเลย
ครับ แล้วเราเริ่มต้นในการทำเกษตรอินทรีย์ได้ยังไงอะครับ
เอ่อ จริง ๆ ไม่เคยคิดด้วย คำว่าเริ่มต้นเนี่ยไม่เคยคิดด้วยซ้ำนะคะแล้วก็เรียนที่กรุงเทพเสร็จ
อืมอืมครับ
แล้วเราก็ต้องไปเรียนต่อ ก็มีโอกาสไปเรียนต่อที่ต่างประเทศ ก็กลับไปที่บ้านเกิด
ครับ
ค่ะ เรียนเสร็จแล้วก็โอเค พอถึงจังหวะยังจำได้เลยว่าช่วงปี สองพัน ที่เครื่องบินชนช่วงนั้น
ตึก World Trade
ใช่ค่ะ
ครับ
คุณแม่ก็บอก "กลับ กลับบ้านเดี๋ยวนี้เลย" อะไรเงี้ย อะ ก็กลับค่ะ กลับมาปุ๊บก็เข้าสู่เป็นพนักงานออฟฟิศเต็มตัว
ครับ
ก็ทำไปเรื่อย ๆ อย่างเงี้ย จนกระทั่งมีวันหนึ่งเนี่ย ที่บ้านเขาเรียกมาบอกว่า "อ้าว มีที่ดินเนาะอยู่ที่คลองสามวาไปดูกันไหมอ่าก็มาปุ๊บเราก็เข้ามาปุ๊บต้องบอกว่ามาถึงก็สตันเพราะว่าไหนคือที่ดิน
อันไหนคือที่ดิน
พอไม่ไม่รู้จริงๆพอเข้ามาเนี่ยมันเป็นแอเรียที่แบบมีแต่ต้นไม้อะค่ะมันแทบจะเดินเข้าไปแทบไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบเออโอเคที่ดินแล้วยังไงต่อนะอะไรอย่างเงี้ยเอ๊ะเราจะเอาที่ดินไว้ทำอะไร
ครับ ครับ
ขายไหมยืนยังจำภาพได้ค่ะยืนมองที่ดินแล้วก็แบบอยู่กับน้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะมองแล้วก็ จะขายหรออะไรเงี้ยของยายแล้วนะอะไรเงี้ยอ่าที่บ้านก็บอกไม่ขายจะทำอะไรล่ะคือย้อนไปเนี่ยจะมีช่วงที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าเนาะเขามีเพิ่งว่ามีรายการเยอะมากเลย
อืม ครับ
คือทำเกษตรนะแล้วก็เราอยู่พอเพียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะเอออาจจะเป็นทางเลือกได้เพราะมันเริ่มต้นจาก
อืม
แต่น้อยไม่ใช่แบบตู้มแล้วแบบลงทุนอะไรเงี้ยเอ้ลองไหมอะไรเงี้ยก็เลยเป็นที่มาว่า
ครับ อืม
เอ้านั้น บอกที่บ้านว่าไม่ขายอย่างแรกกันเลยที่บ้านหาทำอะไร ทำเกษตรนี่แหละคิดได้อีกแบบหนึ่งด้วยเนาะตอนนั้นก็คิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราพื้นที่ตรงนี้เราทำให้มันเป็นปอดของคนแถวนี้ค่ะ
อา
อ่าเป็นปอดคนแถวนี้เลยนะแล้วก็เก็บพื้นที่ธรรมชาติเอาไว้เพราะว่าจริงๆแล้ว
ครับ
แบบหมู่บ้านมันเริ่มขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยค่ะแล้วเราก็เห็นแล้วว่าไอ้ที่เราเมื่อก่อนเรามาปุ๊บเราเห็นเขียวยาวอะไรเงี้ยมันมันไม่ใช่ภาพนั้น แล้วอะไรเงี้ยค่ะ
เราจะทำเกษตรบนพื้นที่ตรงนี้ครับ เราทำคนเดียวเลยไหมครับ
ไม่ค่ะเราจริงๆเริ่มต้นเนี่ยต้องบอกว่าตอนคิดคิดกับน้องเนาะน้องสาวน้องผู้แล้วก็ เราก็เลยบอกเอ้ยนั้นก็ ลงมือไหมก็มีเพื่อนอีกสองคนที่อยู่กันมาตลอดนะคะก็เรียกว่าเสมือนหนึ่งหลานสาวเลยนะคะก็หลานสาวคุณยายก็มานั่ง
ครับ
ทำด้วยกันก็คิดด้วยกันเลยค่ะก็เลยบอกอ้าวนั้นไปก็ไปลุยอันนี้คือจุดเริ่มต้น
ลุยกันกี่คนครับตอนนั้น
ตอนนั้นก็เลยสี่คนเลยค่ะ
สี่คน
สี่คนค่ะ
สี่สาวเลย
สี่สาวค่ะ
โอ้โห ภาพที่คิดไว้ในหัวเนี่ย เป็นยังไงบ้างครับ
<laughs>
<laughs>
ภาพที่คิดในหัวมันดูวิเศษมากค่ะตอนนั้น <laughs> แต่ว่าพอตอนลงมือทำมันอีกเรื่องนึงบอกน้องเฮ้ย เนี่ยไปดู YouTube บ่อยเดี๋ยวไปเปิดเลยมันมีคลิปเพียบนะเปิดเลยอะไรที่ทำแล้วรวยปลูกมะนาวแล้วรวยโอ้ยช่วงนั้นมานี่เลยก็อุ้ยโอเคทำเอานี่แหละแล้วก็ดูไม่ยากกูแป๊บเดียวขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ
อืม อืม
แต่ว่าความเป็นจริงมัน ไม่ใช่อย่างนั้นเลยค่ะ
มีการถอนหายใจเกิดขึ้น <laughs>
ใช่ <laughs> เอาแค่เริ่มต้นก่อนอ่ะไปห่อไปซื้อจอบเจิบอะไรกันมาเอาแค่นั้นก็ยังรู้สึกสนุกนะคะแต่พอจังหวะที่เราเอาจอบเนี่ย
อืม
ปักลงดินนะคะดินที่อยู่ในแปลงเนี่ยค่ะ
ครับ
ได้ไม่กี่ปักอะค่ะเราก็ตกใจเพราะว่าจอบจะลงดินเนี่ยยังจำความรู้สึกได้เลยมัน
อืม
มันแข็งมาก
อืม
แล้วมันเจ็บมือมากเลยเราก็ไม่มันก็ทำไปแหละคนเรามันไม่มีทางมือแหลกหรอกอะไรอย่างเงี้ยก็ทำไปทำไปได้ไม่ไม่เท่าไหร่อะค่ะไม่ถึงสองเมตรมั้ง โอ้ยสงสัยเราจะไหวไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยก็
อืม
ไม่เป็นไรค่ะก็ต้องลองกันไปก็ตอนนั้นก็เลยค่อยๆทำ
ตอนนั้นประมาณปีอะไรครับ
เอ่อปีห้าเก้าค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ใช่ค่ะเริ่มต้นทำแล้วก็แบบโหมัน
ครับผม
ไม่ง่ายไม่ง่ายไม่ง่าย
อืม แล้วการลงทุนครั้งแรกกับการที่เราต้องปลูกมะนาวเอง เราได้กำไรไหมครับ
ต้องแยกประเภทเลยไหมคะเช่นเราลงทุนด้วยร่างกายแล้วใช่ไหม
ครับ
มือแตก
<chuckles> ลงทุนด้วยมือแตกแล้ว
อ่ามือแตกอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ความท้อถอยอะไรเงี้ยค่ะอันนี้เป็นต้นทุนต้นทุนเดิมอะไรเงี้ยพลังแล้วก็อีกอย่างหนึ่งน้องอีกสามคนเขาก็ออกจากออฟฟิศมาเนาะมาทำอะไรเงี้ยนี่คือการลงทุนครั้งแรกลงทุนไปพอสมควรนะคะลงทุนไปก็เกือบสองร้อยต้นอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ อืม เยอะมากนะ
เราไม่ได้มีความรู้เรื่องธรรมชาติไม่ได้อะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็ดูอาจารย์เราคือ YouTube เนี่ยค่ะก็ปึ๊บเข้ามาอย่างเงี้ยปรากฏว่าสิ่งที่เราไปทำมาเนี่ยค่ะมันคือต้นทุนที่เราเจ็บมากเพราะว่าหนึ่งสายพันธุ์เราก็ไปเลือกไม่เป็น
ครับ
ก็ก็มะนาวโทรสั่งไงคะก็เอามาลงก็ปักปักปักเงี้ยค่ะเอ่อดินก็ไม่ใช่นะคะแล้วก็พันธุ์มะนาวก็ไม่ใช่นะคะ
อืม
แมลงก็งงไม่รู้จักว่าตัวอะไรอย่างเงี้ยคือทุกอย่างพอมารวมกันเสร็จเรียบร้อยค่ะล็อตแรกเราทำด้วยความแบบทุ่มเทเต็มที่ก็เป็นนั้นว่าเดือนสองเดือนผ่านไปอะค่ะผลตอบแทนคือติดลบ
ครับ ติดลบเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าก็มันพันธุ์ก็ไม่ใช่อะค่ะเอามาเราก็งงๆว่าพันธุ์อ้าวทำไมยอดนี้แก่ยอดนี้อ่อนคือไม่รู้เรื่องเลยก็ตอนนั้นบอกว่าสงสัยไม่ไหวนั่นคืออีกหนึ่งต้นทุนที่ที่นับเป็นตัวเงินเลยนะคะก็คือเจ็บเลยค่ะเจ็บ
อืม อืม ครับ ตอนนั้นมีความคิดว่าเราควรจะต้องล้มเลิกดีไหม หรือว่าเราจะลุยต่อครับ
ก็มีความคิดมันมีอยู่แล้วค่ะมันแวบเข้ามานะคะโอ้โฮขนาดนี้เราทำทุกอย่างเป๊ะนะเป๊ะอะไรเงี้ยยังขนาดนี้อะไรเงี้ยก็ก็มีความคิดนะคะแต่สุดท้ายก็ไม่ไม่ไม่ยังไงก็ต้องไปต่อเราก็เริ่มแบบเรียนรู้แล้วอันนี้ค่ะก็เรียนรู้จริงจังเล่นว่าเปิดคอร์สหาคอร์สการสอนอะไรเงี้ยนะคะว่าที่ไหนบ้างอะไรบ้างเงี้ยไปเรียนเริ่มต้นใหม่เลยเงี้ยค่ะก็ไปเช่นมหาไปมหาลัยเกษตรที่เขาเปิดสอนนะคะแล้วก็ไปลองดูเริ่มฟิลเตอร์เรียกความรู้เข้ามาอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ ครับ อืม
โอเคนั้นเราก็ไม่เป็นไรตอนนี้เรารู้ก็ลองกันอีก
อ
นะคะอ่ะตอนนี้ก็เริ่มมีเรียกว่า
ืม
network คุยเนาะก็เริ่มจะสายพันธุ์หายังไงอะไรที่ถูกต้องเราก็ไปหาค่ะไปดูว่าสิ่งนี้คือใช่กับสิ่งที่เราตั้งใจ
ครับ อา
แล้วก็ค่อยมาเริ่มปลูกนะคะลงรายละเอียดของดินใหม่ทำดินใหม่ทำพื้นที่ใหม่แล้วก็เอาพันธุ์มะนาวใหม่ปลูกดูแลเขามีค้ำมงค้ำไม้คือก็มีรายละเอียดยิบย่อยแต่ว่ามันต่างมากจากที่เราเคยทำมาก่อน
อืม อ๋อ
ค่ะมันคือความเจ็บถือเพิ่งมองว่าความเจ็บที่แล้วมันถือเป็นบทเรียนแล้วกันเนาะ
นะเป็นประสบการณ์ที่สำคัญเลย เพราะยังไงเราก็ไม่ทำซ้ำแน่นอน
ใช่ค่ะก็เป็นอีกบทเรียนที่ดีค่ะก็เจ็บอยู่ <laughs>
ครับผม อืม ครับ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า เจ็ดสิบ ปี
เนี่ยค่ะ ร้านกาแฟของสวนสวัยคาเฟ่ค่ะ ค่ะ
อืมงั้นเดี๋ยวเราเข้าไปข้างในกันนะครับ
ไปกันเลยค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โอ้โฮร้านน่ารักมากเลยครับ
ขอบคุณค่ะ
<chuckles> บรรยากาศดีทำไมคุณพึ่งถึงเปิดคาเฟเป็นตรงนี้ด้วยครับ
นอกจากในสวนเนาะที่เรา plan ว่าเราอยากจะมีรายได้อย่างเงี้ยเราก็มองว่าคาเฟ่เป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาของในสวนเนี่ยมาตรงนี้ได้
ครับ
นะคะเพื่อให้คนแถวเนี้ยเข้ามาซื้อนะคะแต่ที่สำคัญจริงๆเลยคือเมื่อก่อนเนี่ยในสวนมันไม่มีอะไรเลยคือไม่มีแม้กระทั่งห้องน้ำต้องบอกงี้เราก็มานั่งทำสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะไปเข้าปั๊มคือแบบทุกอย่างมันไม่มีอะไรเลยสุดท้ายก็คือว่านั่นเราต้องสร้างที่หนึ่งสักที่หนึ่งอะที่เราสามารถอยู่ได้แล้วก็ลูกค้าสามารถที่จะมาหาของเราได้ไม่ต้องเดินเข้าไปในนี้ค่ะก็เลยเกิดเป็นที่ร้านกาแฟนี้ขึ้น
อืม ครับ อืม อ๋อ
ค่ะซึ่งจริงๆในร้านกาแฟเนี่ยก็จะมีน้องสองท่านที่ช่วยดูแลอยู่นะคะน้องสาวก็คือเอ่อน้องผู้กับน้องอ้อ
ครับ อื
ค่ะ
มอ๋ออยู่นี่พอดีเลยสวัสดีครับสวัสดีครับ
เนี่ยค่ะน้องผู้กับน้องอ้อค่ะ
ครับผม คุณผู้ครับอย่างผักเนี่ยนะครับมีลูกค้ามาซื้อแบบทุกวันนี้หมดเลยไหมครับ
ส่วนมากก็หมดนะคะทุกวันแต่ว่าเราจะมีผักสดทุกวันขึ้นมาเหมือนกันค่ะจากในสวนืใช่ส่วนมากก็เป็นลูกค้าประจำพอได้มาลองชิมกาแฟปุ๊บเห็นผักเขาก็จะซื้อกลับไปแล้วพอซื้อกลับไปเขาก็จะกลับมาทุกครั้งว่าผักสดอร่อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ ม อ๋อครับผมอืมแต่เห็นแบบทุกคนดูมีความสุขมากๆเลยคุณพึ่ง
ใช่ หวาน
พอมาทำสวนจะทำคาเฟแบบเนี้ยเคยมีแบบว่าความคิดที่จะกลับไปทำงานประจำเหมือนเดิมไหมครับ
ค่ะ ไม่มีค่ะเพราะว่า
ไม่ไม่มีเลยเหรอครับ
ไม่มีค่ะเพราะว่าที่นี่อยู่ก็ ทำงานที่บ้านหนึ่งและสองคือว่าธรรมชาติพอเราออกไปปุ๊บข้างในธรรมชาติก็มีเป็ดมีห่านอะไรอย่างงี้ก็อยู่ได้ทั้งวันก็
อืมถ้าอย่างงั้นเดี๋ยวเราไปหาที่จิบกาแฟแล้วนั่งคุยกันดีกว่านะครับ
ค่ะ
เมื่อสักครู่นี้ได้เจอคุณผู้ไปแล้วนะครับก็คือคุณพึ่งกับคุณผู้เนี่ยเป็นพี่น้องกันแล้วก็จะมีเพื่อนเข้ามาอีกสองคนที่ร่วมหัวจมท้ายมาด้วยกันจนถึงตอนนี้เลยมีการแบ่งแบ่งงานหรือว่าแบ่งหน้าที่กันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ก็จะมีสองท่านนะคะคือมีพึ่งค่ะกับน้องอีกคนนึงชื่อน้องบุหงานะคะเขาจะทำสวนค่ะอันนี้ก็จะดูแลเรื่องสวนข้างนอกนะคะพวกกิจกรรมที่ให้ทางครอบครัวคนแถวนี้หรือลูกค้าเนี่ยเข้ามาส่วนจะมีสองท่านคือน้องผู้นะคะกับน้องอ้อเนี่ยเขาจะเป็นคนดูแลเรื่องร้านกาแฟคุณภาพของที่ขายไปคือจะเป็นน้องอีกสองท่านค่ะ
ครับ อืมอย่างนี้รายได้ที่เกิดขึ้นจากในส่วนของร้านกาแฟเนี่ยสามารถเอ่อรับผิดชอบทั้งในร้านกาแฟแล้วก็ในสวนทั้งหมดเลยไหมครับ
ไม่นะคะจริงๆแล้วเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยเขาก็สามารถเลี้ยงตัวเองได้แต่สวนเนี่ย มันเป็นพื้นที่ใหญ่นะคะแล้วเราเองก็ไม่ได้แบบเรียกว่าตอนแรกเราทำสวนแค่ก็ทำสวนแหละแล้วก็อยู่ในพื้นที่ของเราอย่างเงี้ยแต่พอพอมีคนเข้ามาเยอะๆขึ้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องดูคือเรื่องเช่นความปลอดภัย
ครับ
นะคะแล้วก็ดูพื้นที่ให้สะอาดสะอาดเรียกว่าตัดหญ้าตัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เริ่มมีคนเข้ามานะคะมันก็พื้นที่มันเกือบสิบไร่อะค่ะแล้วก็ยังขยายไปอีกเงี้ยคืออย่างแรกเลยเนี่ย ค่าใช้จ่ายเนี่ยมันจะไปหนักอยู่ที่คน
อ
นะคะดังนั้นืเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยร้านเนี่ยเขาดูแลตัวเองแต่สวนเนี่ยยังไม่สามารถที่จะเอารายได้ของร้านเนี่ยไป
ม
cover ในสวนได้
อื
นะคะเพราะว่ามีนอกจากมีคนแล้วเนี่ย
ม
เรียกว่าพอเกษตรอินทรีย์เนาะต้องดูทุกวัน
ครับ
นะคะเราต้องดูแมลงนะคะเราต้องตัดหญ้าทุกวันมีค่าน้ำมันค่าใช้จ่ายคนนะคะเราก็มีอุ้ยอุปกรณ์อุปกรณ์วนเวียนอยู่อย่างเงี้ยค่ะแล้วเราก็ต้องคิดว่าจะทำอะไรทำออกซิเจนอะไรเลี้ยงสัตว์อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นค่าใช้จ่ายทั้งนั้นเลย
อืมครับ
นะคะค่ะก็อันนี้ยังเป็นส่วนที่มันไม่สามารถไป cover ได้
อย่างนี้คุณพึ่งมีการวางแผนในการจัดการสวนเกษตรต่อยังไงครับ
จริงๆเราก็มองว่าถ้าเคยได้ยินก็เช่นเล่นเรียกว่าการท่องเที่ยวแล้วกันเนาะแต่จริงๆไม่ได้อยากเป็นอย่างนั้นเพราะว่าอย่างที่บอกเคยบอกว่าอยากจะทำที่นี่ให้เหมือนปอดของคนแถวนี้นะคะแล้วก็ลูกค้าเองเนี่ยเป็นคนมาบอกเราสวนนี้ควรจะเป็นยังไงอ่าเขารู้สึกยังไงกับที่นี้เขาบอกว่าเขาบอกอุ๊ยสวนนี้ดีจังเลยรู้สึกอยู่หลังบ้านแล้วบอกใช่ใช่ก็บอกว่าใช่ค่ะอะไรอย่างเงี้ยเออพาลูกมาอยากให้มีกิจกรรมนั้นเพิ่มจะดีนะอะไรเงี้ยนั่นคือเริ่มจุดเริ่มต้นของที่เราคิดว่าอ๋อจริงๆเราไม่ใช่มีรายได้จากการเกษตรอย่างเดียวก็ได้นี่นะคะเรามีรายได้จากคนเข้ามาแล้วเขาก็อยากจะได้เรียกว่าความสุขแล้วก็อยากจะได้ความธรรมชาติความเขียวอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเออตรงนี้จริงๆแล้วถ้าเขาเข้ามามันเป็นรายได้ส่วนหนึ่งที่จะทำให้มาเลี้ยงคนในสวนได้อย่างเงี้ย
ครับ อืมอืม
น่าจะดี
แล้วกิจกรรมที่ว่าเนี่ยครับมีอะไรบ้างครับ
ก็เราแบ่งเป็นเช่นเป็นเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติก่อนเลยนะคะธรรมชาติเนี่ยเอ่อเช่นปลูกผัก
ครับ
นะคะมาปลูกผักด้วยตัวเองนะคะเพาะกล้านะคะแล้วก็ไปตัดสลัดนะคะตอนแล้วก็มีพวกเก็บผลไม้ตามฤดูกาลอะไรเงี้ยค่ะเลี้ยงสัตว์นะคะก็เพราะว่าในสวนของเราเนี่ยเรียกว่าน้องเป็ดน้องห่านเนี่ยเดินกันเป็นธรรมชาติเลยเพราะนั้นเขาจะอยู่ทั่วสวนไปหมดอะค่ะก็จะเป็นเรื่องของเลี้ยงสัตว์อันที่สองเนี่ยจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกศิลปะ
อืม ครับ
เพราะว่าน้องๆที่เข้ามาบางทีนี่เขาจะชอบเออทาแบบเรื่องของสีอะค่ะเราอยากให้เขามีเรียนรู้พวกนี้เราก็จะมีพวกเอ่อศิลปะต่างๆให้น้องเขาเล่นนะนะคะแล้วก็ อันสุดท้ายนะคะก็คือว่าบางทีเราจะมีกิจกรรมพิเศษตามเขาเรียกเทศกาลอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เอาธรรมชาติมาปรับปรับอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมหลักๆที่มีอยู่ในสวนตอนนี้
อ๋อ
รวมถึงพวกพายเรืออะไรเงี้ยก็แล้วแต่ก็พอเรามีกิจกรรมเข้ามาหมุนเวียนใช่ไหมคะเราเริ่มมีรายได้นะคะก็ถามว่าณวันนี้เลี้ยงตัวเองได้หรือยังต้องบอกว่ายังไม่ได้นะคะแต่ว่า ไม่ได้อยากให้มองเรื่องของอะไรแหละค่าตอบแทนแบบนั้นเป็นหลักอะค่ะเพราะจริงๆแล้วเราเริ่มต้นตั้งแต่แรกอะเราก็อยากจะเรียกว่าเป็นความสบายใจนะคะนั่นคือสิ่งตอบแทนที่ดีที่สุดไม่ใช่เรารู้สึกสบายใจอย่างเดียวที่มีคนเข้ามาแล้วเขามีความสุขเนาะจริงๆแล้วอยากให้คนเข้ามาที่เข้ามาเขาเขามีความสุขกับเราด้วยเขารู้สึกว่าเอ้ยเนี่ยมันเหมือนหลังบ้านเขานะบ้านเขาอาจจะมีที่เท่านี้แต่จริงๆเขามานั่งเล่นเล่นเล่นตรงนี้ได้อะไรเงี้ยนั่ง
อืม
แคร่สบายๆอะไรเงี้ยค่ะนั่นคือสิ่งตอบแทนที่ตอนนี้ที่ได้รับค่ะมันเลยเป็นกำลังใจทำให้เรารู้สึกว่านี่แหละคือไปต่อ
อืม
ค่ะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน โก๋แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย บริษัทไทยเบฟเวอเรจจำกัดมหาชน ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
เอาล่ะทีนี้เราจะได้มาดูกันสักทีว่าที่สวนคุณยายไสวแห่งนี้มีกิจกรรมอะไรบ้าง
ค่ะ จุดแรกก่อนเนี่ยค่ะก็จะเป็นเรื่องของ เอ่อเรามีพวกพืชผักสวนครัวที่ที่สวนปลูกกันค่ะเราเพาะขึ้นมานะคะแล้วเพราะว่ามีลูกค้าหลายคนเนี่ยเวลามาเดินชมสวนปุ๊บอุ๊ยอยากจะมีอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นต้นพริกต้นอะไรต่างๆโรสแมรี่ดาวเรืองผักเคลเนี่ยค่ะไปปลูกที่บ้านอ่าเตยหอมอ่าใช่ค่ะเตยหอม
ครับ อืม โอ้โหมีทั้งใบเตยโอ้โหครับ อันนี้พริก
ค่ะ
สวยมากเลยครับกะเพราสวยมากเลยครับอืม
ค่ะแล้วก็มีถัดมาเนี่ยก็จะเป็นมุมของน้องๆและค่ะน้องๆเนี่ยก็จะมีพวกศิลปะ
อ
นะคะเพราะว่าเขาชอบเอ้ยหยอดสียังไงสร้างศิลปะยังไง
ื ม
แล้วก็
ที่สำคัญคือได้ใช้เวลากับครอบครัวเนาะตรงนี้
ค่ะแล้วก็เป็นจุดที่เรามีพวกอาหารให้เป็ดไก่ห่านในสวนนะคะก็
อ๋อ อืมอ๋อในหนึ่งถ้วยนี่ก็คือมีอาหารหลายอย่างเลย
ใช่ค่ะ
นี่มีข้าวโพดแบบ ป่นๆด้วยนะครับหลายๆอย่างผสมกัน
ใช่ค่ะ อ่าถ้าเรามีมุมต่อไปเราเรียกกันว่าตลาดน้อยค่ะ
ตลาดน้อย
ค่ะก็นี่ก็คือน้องอีกท่านหนึ่งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะน้องบุหงา
สวัสดีค่ะบุหงาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมสำหรับปลูกต้นกล้าปลูกผักน้อยนะคะของเด็กๆนะคะ
ครับ
ให้เขาได้เรียนรู้การปลูกผักค่ะ เราก็จะมีวิธีขั้นตอนการปลูกให้น้องๆ แล้วก็เวลาน้องทำเราก็จะดูด้วยแล้วก็สอนเขาทำค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
ยกตัวอย่างหนึ่งต้นได้ไหมครับขออนุญาตเป็นน้องๆครับวันนี้ คุณพึ่งครับ การทำเกษตรอินทรีย์สำหรับชาวเมืองที่มีองค์ความรู้เป็นศูนย์แบบนี้ครับ ยากไหมครับ
คือเรียนมาหลายอย่างค่ะแล้วก็ ทำงานมาหลายอย่างแต่บอกเลยว่าเกษตรเนี่ย <laughs> ยากรู้สึกว่าร่างร่างกายต้องพร้อมแล้วเนี่ยจิตใจต้องพร้อมด้วย
อืม
เอ่อคือหนึ่งต้องไม่ไม่ท้อแล้วก็ไม่ไม่เจอปัญหาอะไรคงต้องสู้มันไปนะคะอย่างเช่นบางทีเนี่ยสิ่งแวดล้อมมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนตลอดเวลาแมลงวันนี้มาแมลงอีกวันหนึ่งมาใช่ไหมคะซึ่งเราทำอินทรีย์อย่างเงี้ยเราเราต้องสู้กับแมลงคนละแบบ
ครับ อืม
แปลว่าอะไรคือมันต้องเรียนรู้ตลอดนะคะก็เลยยากและรวมถึงมีหลายคนพูดถึงเรื่องตลาด
ครับ
ก็เป็นส่วนหนึ่งเนาะอะไรเงี้ยแต่ว่าต้องบอกว่าเรามีต้นทุนที่โชคดีอย่างหนึ่งก็คือว่ายังอยู่บนที่ดินที่มีคนสามารถที่จะเข้ามาจับต้องได้
อืม อ
โอืเคเรียกว่าความยากที่แบบสุดๆเลยมันก็ลดทอนไปไปส่วนหนึ่ง
ม ครับ
ค่ะ
คุณพึ่งครับ ตอนนี้นะครับที่สวนเนี่ยครับยังมีปัญหาอะไรที่ยังแก้ไม่ได้บ้างไหมครับ
ปัญหาที่ยังแก้ไม่ได้น่าจะเป็นเรื่องการบริหารจัดการค่ะจะไปจัดการกับสวนที่มีอยู่หรือร้านที่มีอยู่อย่างไรนะคะก็คือ มันคิดอยู่ทุกวันนะคะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าเราต้องขยาย
ครับ
นะขยายไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าเรามีอะไรเพิ่มในสวนมาเนี่ยเอ๊ะคนที่เรามีอยู่ทรัพยากรที่มีอยู่เนี่ยเราจะทำยังไงให้ เท่านี้แต่ว่าขยายออกไปทำได้หรือเราต้องหาคนมาเพิ่มเราต้องหาวัตถุดิบน้ำไฟอะไรเข้ามาเพิ่มนั่นความหมายถึงเป็นเรื่องต้นทุนซึ่งเราก็คิดอยู่นะคะว่า
อืม
ไม่เพิ่มต้นทุนแต่ทำให้งานมันเกิดทำอย่างไรแต่ในทางกลับกันบางทีเราก็ต้องมาดูอย่างเช่นน้ำที่มีอยู่อย่างเงี้ยค่ะพอแก้ปัญหาตรงนั้นได้แล้วอ่ะน้ำเอ๊ะทำไมวันนี้น้ำมันเป็นสีเขียวเราก็มองเอ๊ะหรือว่าน้ำมันเสียอะไรเงี้ยซึ่งเราดูแล้วภายใต้น้ำเนี่ยสัตว์ต่างๆนะคะพวกเต่าปลาอะไรอยู่ได้นะแต่ว่ามันมีเหมือนกับเป็นตัวเคลือบสีเขียวอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยู่ที่ผิวน้ำ
ใช่ค่ะเราเอ๊ะจะทำยังไงซึ่งมีลองหลายอย่างแล้วนะก็ไม่ประสบความสำเร็จอะค่ะก็อันนี้หลายปีแล้วก็พยายามที่จะหาผู้รู้เนาะหรือแม้กระทั่งบางทียังคิดหนักเลยว่า
ครับ
หมู่บ้านที่ขึ้นรอบๆขึ้นตลอดเวลานะคะแต่เรายังอยากที่จะเป็นปอดอยู่ตรงเนี้ยเนาะ
อืม ครับ
ถ้าอนาคตเนี่ยเราจะจัดการกับมันยังไง
ภาพฝันของสวนคุณยายไสวที่ตั้งใจไว้แบบปลายทางเลยเป็นยังไงครับ
อืม เอ่อต้องบอกว่าตั้งแต่ตั้งชื่อคุณยายไสวเนาะอะไรก็เป็นเรียกว่าเป็นภาพขอบคุณแล้วกันนะคะแล้วก็ภาพคุณยายก็คือผู้เขาเรียกผู้อุปถัมภ์ผู้สูงอายุเพิ่งเชื่อว่าท่านเหล่านั้นเนี่ยเป็นคนที่แบบดีเขามีดีหลายอย่างเนี่ยมุมมองของพึ่งก็เลยจริงๆสวนเนี้ยมันสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะนอกจากเป็นปอดที่อยากให้คนในครอบครัวมาอยู่เนาะแล้วก็มาอยู่เป็นเหมือนบ้านตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นที่ของกิจกรรมเด็กๆเข้ามาเล่นอะไรมากมายอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
ภาพหนึ่งที่เพิ่งมองเห็นตั้งแต่แรกเลยเพิ่งอยากสร้างให้พระส่วนหนึ่งเนาะ เป็นที่ของชุมชนของคน ที่สูงอายุหรือหลังเกษียณอย่างเงี้ยค่ะภาพอยากไปแบบนั้น
อืมครับผม ครับครับ
นะคะเป็นที่ที่แบบ คนเหล่านั้นจะได้มาอยู่อะไรเงี้ยเพราะจำได้ภาพว่าคุณยายเนี่ยเขาจะมีความสุขเวลาอยู่ในสวนมากตอนเขาเกษียณเขาก็เดินสอยมะพร้าวคุยนู่นคุยนี่อะไรเงี้ย <laughs> สอยไปลูกหลานก็กระโดดหลบไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยคือถ้าภาพนั้นมันเกิดในสวนได้เนี่ยนั่นเป็นภาพที่อยากไป
คุณพึ่งครับถ้าหากว่าวันนี้คุณยายยังรับรู้อยู่ว่าเราทำอะไรอยากจะบอกคุณยายว่าอะไรบ้างครับ
ก็คงบอกว่าทำได้แล้วค่ะคุณยายก็ทำในสิ่งที่ ภาพเด็กเนาะคุณยายให้มายังไงเนี่ยมันก็เป็นแบบนี้อะไรเงี้ยสิ่งที่คุณยายให้ไว้ก็สานต่อนะคะถึงยายไม่ได้บอกก็คิดว่านี่แหละค่ะคือภาพที่คิดว่าคุณยายคงอยากจะเห็นนะคะก็คือลูกหลานมีความสุขอยู่กับธรรมชาติเหมือนที่คุณยายเคยเป็นนะคะก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ
เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวินขอเป็นกำลังใจและร่วมสร้างพลังบวกให้กับคนไทยหัวใจไม่ท้อของเราในวันนี้ค่ะ
แม้ไม่คุ้นเคยกับวิถีเกษตรมาก่อนนะครับแต่ว่าคุณพึ่งแล้วก็น้องๆทุกคนเนี่ยนะครับต่างก็ยังคงมุ่งมั่นที่จะใช้ที่ดินมรดกจากคุณยายให้เกิดคุณค่าสูงสุด ถึงอุปสรรคหรือว่าบททดสอบจะมีมากขนาดไหนก็ตามแต่ว่าพวกเขาทุกคนเนี่ยนะครับก็ยังคงยืนยันที่จะเดินหน้าต่อไปตามแนวทางศาสตร์แห่งพระราชาด้วยความเชื่อมั่นแล้วก็ไม่ถอดใจครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็คือเรื่องราวของคนไทยหัวใจไม่ท้อในวันนี้กลับมาพบกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าวันนี้ผมต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สิ่งที่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะเพิ่งชอบยึดเนาะสอนไว้อะไรเงี้ยเขาบอกว่าเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำลงมือทำทีละอย่างคำนี้คือเพิ่งจำได้มาเลยทำให้แบบทำได้ถึงวันนี้เพราะทุกครั้งเนี่ยเราท้อปุ๊บเราคิดเยอะไป
ครับ ครับ อืม
อย่ามองไกลออฟฟิศสอนให้เราแบบมองกว้างเนาะแล้วก็ทำเห็นเป้าแต่แบบทำเกษตรเนี่ยมองกว้างเนี่ย
ครับ
มากเกินไปแล้วแบบคิดมากเนี่ยไม่ดีทำมันท้อแล้วกันมันเป็นตัวท้อแต่ถ้าเราบอกเอ้ยวันนี้เราทำอันนี้แหละไม่เป็นไรลงมือทำลงมือทำเนี่ยขุดขุดขุดทำทำทำปลูกปลูกปลูกเงยหน้ามาทีเย็นแล้วอะไรเงี้ยอันนี้คือสิ่งที่ทำให้เราอยู่ได้